สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีจ้า วันนี้เนาะ ตุ๊กก็จะมาปลูก ดอกไม้ที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะคะ ตุ๊กจะทำวิธีการปลูกนะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ดอกไม้สวยๆแบบตุ๊กนะคะ ก็ทำแบบนี้เลย อันนี้กระถางที่ใช้แล้วนะ ตุ๊กก็จะทำให้ดินร่วนแบบสวยๆเลยค่ะ เนาะ ชีวิตชาวสวนเด้อเพื่อนๆ แต่ตุ๊กเป็นคนที่ชอบดอกไม้มากๆเลยค่ะ ชอบดอกไม้มากๆ เดี๋ยวตุ๊กจะทำให้ดูว่าตุ๊กเพาะพันธุ์ดอกไม้ยังไง เพราะว่าตุ๊กปลูกเองทำเองเนาะ เราจะเอาดินเก่าออกนิดนึง เพราะว่าดินเก่าอ่ะ อันเนี้ยตุ๊กยังไม่ได้ปลูกอะไรเลยค่ะ ยังไม่เคยได้ปลูกอะไรเลย แค่ผสมดินแล้วก็ไข่ เปลือกไข่เอาไว้นะ เดี๋ยวเรามาทำวิธีการปลูกเนาะ ง่ายๆค่ะ นี่คือดอกไม้ เดี๋ยวตุ๊กจะเอาไปใส่แจกันนะคะ ดอกไม้สวยๆ ตุ๊กปลูกเอง ตุ๊กจะเอาไปใส่แจกันเอาไว้นะคะ เอาไปใส่แจกันหรือว่าเอาไปตากแห้ง ตากแห้งเขาก็มีวิธีตากแห้งของเขา แต่ว่าดอกไม้อันนี้มันจะโตทั้งปี สวยทั้งปีนะคะ ตุ๊กก็เป็นคนชอบดอกไม้เนาะ เห็นหน้าตาตุ๊กบ้าๆบอๆแบบนี้ แต่ตุ๊กชอบดอกไม้มากๆเลยนะคะ ตุ๊กจะปลูกเอง สวย อันนี้เอาไปใส่แจกันไว้นะ แล้ว <coughs> วิธีการปลูกเด้อพี่น้อง ตอนเราปลูกอะ ตอนเราปลูกอะ เราต้องเป็นหน้าหนาวนะคะ หน้าหนาวนะ ถึงจะปลูกดอกไม้ได้สวย นี่ อันนี้จะเอาไปใส่แจกันนะคะ ใส่แจกันไว้ โอเค แล้วกิ่งที่เราตัดไป กิ่งที่เราตัดไปนะคะ ไม่ต้องไปอะไรมากมาย ตัดกิ่งใหญ่ๆของเขาเลย นี่ อันนี้เลย นี่ค่ะ นี่คือพันธุ์เขานะ กิ่งใหญ่ๆเลยค่ะ ตัดออกมา เอาใบ เอาอะไรออกมาออกให้หมดนะ นี่ นี่เลยค่ะ นี่คือดอกไม้ดอกอันนี้นะ นี่สายพันธุ์นี้นะคะ สายพันธุ์นี้นะ ตุ๊กก็จะเอามาเสียบใส่กระถางแล้วเพื่อนๆค่อยมาดูกันว่า มันจะงอกตามที่ตุ๊กบอกไหม อันนี้ก็เอากรรไกรมาตัดได้แต่ว่าไม่ต้อง นี่เขาติดง่ายมากเขาปลูกง่ายมาก มันจะมีอยู่3กิ่งใช่ไหมคะ หักกิ่งออกเลยค่ะ หักกิ่งออก อันนี้ก็เอาออก จะเหลืออยู่แค่นี้นะ จะเหลืออยู่1ตานะคะ1ตา ตรงนี้นะ2ตาค่ะ1ตา2ตา แล้วตรงนี้ก็เขาก็จะงอกนะ ตุ๊กจะเอาไปจุ่มน้ำนิดนึง โอเค จุ่มน้ำแล้วนะจุ่มน้ำแล้วอันนี้ นี่คือ1ตา2ตานะคะจุ่มน้ำกระถางของตุ๊กตุ๊กก็จะเตรียมไว้แล้วเดี๋ยวตุ๊กเอาให้มันสูงกว่านี้ก่อนเนาะ เพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆคือวิธีการปลูกดอกไม้ของตุ๊กอันนี้ในกระถางนะคะ ปลูกในกระถาง เราก็จะทำหลุม ดินนี่ผสมไว้แล้วนะคะผสมดินไว้แล้วนะเพื่อนๆตุ๊กผสมดินไว้แล้วนะคะดู นี่นะมือเขาจะใช้ถุงมือกันนะเพื่อนๆแต่ตุ๊กไม่ใส่ถุงมือเนาะเป็นคนติดดินค่ะไม่ใส่ถุงมือ นี่ วิธีการปลูกนะคะแค่นี้เลยปักชำแล้วไอ้ที่ตาเขาอะเนี่ยจะมีสองตาใช่ไหมคะตาอยู่ตรงเนี้ยจะมีสองตาเดี๋ยวเขาก็จะเพิ่มใบไม้เพิ่มอะไรให้เราเองแหละแล้วก็ใส่ดินลงไปค่ะ ดินกำลังร่วนซุยเลยดูเอาหญ้าออกด้วยนี่วิธีปลูกดอกไม้สวยๆดอกไม้นี่จะทนนะคะทนหน้าหนาวค่ะนี่เอามือของเราค่ะมือของเรานะเกลี่ยค่ะเกลี่ยแล้วก็กดไปนิดนึงอย่ากดแรงนะกระถางก็ต้องมีรูอยู่ด้วยนะรูอยู่ข้างๆนะคะอ่ะนี่เลยค่ะดินไม่ต้องใส่เยอะไม่ต้องใส่เยอะคือไม่ต้องเยอะนะ นี่ก็คือดอกไม้ที่ตุ๊กสอนให้ปลูกนะคะ เมื่อกี้นี่นะ นี่แหละ เดี๋ยวหน้าร้อน หน้าร้อนเขาก็จะออกกิ่งก้านสาขามาเยอะแยะเลย เดี๋ยวตุ๊กเวลาหน้าร้อนมา เดี๋ยวตุ๊กจะถ่ายความสำเร็จให้ดูนะคะ ง่ายๆ เพื่อนๆ คือตุ๊กมาอยู่นี่ ตุ๊กไม่ต้องทำอะไรยากมากมายเลย คือทำอย่างที่เรารู้ ทำอย่างที่เราแบบปลูกมาตลอดเนาะ ตุ๊กก็ปลูกมาตลอด 30 ปีเนาะเพื่อนๆ เนาะ ปลูกดอกไม้ในกระถางแล้วก็ปักชำ วิธีการปักชำดอกไม้ในกระถางนะคะ ตุ๊กก็จะทำอย่างนี้เลยค่ะ ใส่อย่างนี้เลย แล้วพอเขาเป็นต้นใหญ่กอใหญ่ เอาออกจากกระถางนะคะ แล้วก็เอาไปใส่ลงดินนะคะ ก็จะได้ดอกไม้สวยๆ แบบนี้เลยนะ นะคะ นี่ หน้าหนาวมายังไงเขาก็ยังรอดอยู่ค่ะ รอดอยู่เนาะ นี่แหละ วิธีการปลูก แล้วตุ๊กก็จะเอาใบไม้มาใส่นิดนึง ใบไม้แห้ง ใบไม้แห้งนะคะ เพื่อทำให้ดินเขาปกปิดหน้าดินนะ ใบไม้แห้งนี่คือการปกปิดหน้าดินนะคะ แล้วไอ้สองต้นเนี้ยเดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็มีดอกนะ ปกปิดหน้าดินไว้ค่ะ รดน้ำนิดนึง โอเค เดี๋ยวเอาน้ำก่อนเนาะ การปลูกดอกไม้ให้สวยๆ เด้อเพื่อนๆ ให้สวยๆ นะ นี่แหละ รดน้ำนิดนึง เพราะว่าเขามีรูอยู่แล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวก็ซึมซับ แล้วเดี๋ยวหน้าร้อนเรามาดูกันว่ากิ่งก้านสาขาที่ตุ๊กปลูกให้ดูอะ มันง่ายแค่ไหน ง่าย ประหยัดเวลา แล้วก็ออกดอกมาตามที่เราต้องการ แล้วแต่ที่เราอยาก ถ้าเพื่อนๆ ถ้าอยากได้สายพันธุ์อื่นด้วยอ่ะ เพื่อนจ๋า ถ้าอยากได้สายพันธุ์อื่นด้วยนะคะ เราก็เอามาตัดตอนกิ่งเนาะ แค่กรีดตรงนี้ แล้วก็เอากิ่งอื่นมา กรีดตรงนี้นะคะ เอากิ่งอื่นมาแปะไว้นะคะ กรีดแล้วแปะไว้ เราก็จะได้อีกสายพันธุ์หนึ่ง แต่ของตุ๊กอะ ตุ๊กอยากได้สายพันธุ์นี้ เพราะว่ามันทนทานกับความหนาวมากนะ นี่เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวตอน หน้าร้อน เดี๋ยวหน้าร้อนตุ๊กจะมาถ่ายให้ดูว่า ดอกไม้ที่ตุ๊กปักชำวันนี้ เขาจะเป็นอย่างไรออกมาอย่างไรนะคะ ง่ายๆเพื่อนๆง่ายๆ ปลูกดอกไม้ที่โปรตุเกสง่ายมาก แล้วดอกไม้เนี้ยคือดอกไม้ที่สวย มากๆเลยนะคะ เอาไปใส่แจกันวางไว้บนโต๊ะอาหาร ก็คือสุดยอดมาก นี่นะคะ ก็จะได้อย่างนี้แล้ว โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวอันนี้ เอาไปใส่ แจกัน อันนี้เอาไปใส่แจกันนะคะ สวยๆ แจกันค่ะ ไม่รู้ว่าเพื่อนเห็นชัดไหมอ่ะตุ๊ก คือการปักชำอ่ะทำให้มันง่ายมันก็ง่ายนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยสองกิ่งเนี้ยเดี๋ยวเขาจะเหี่ยวนะ แล้วตรงเนี้ยเขาก็เราต้องใส่เอาประมาณนี้ไว้ก่อนเพื่อนๆ เพราะว่าหน้าหนาวมาเนาะหน้าหนาวมามันก็จะแข็งเนาะเป็นน้ำแข็งแล้วกว่าจะมาถึงตรงเนี้ย ตรงนี้เขาก็เติบโตแล้วค่ะ เนี่ย สองหน่อเนี่ยเขาก็จะเติบโตแล้วนะ คือไม่ต้องห่วงเลย เดี๋ยว เรามาดูผลลัพธ์กันตอนเสร็จนะคะ ตอนหน้าร้อนเนาะหน้าร้อนเดี๋ยวมาดูกันตอนเสร็จนะคะ ขอบคุณมาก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 นะคะ ที่ชมคลิป ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็ กดแชร์ แต่ถ้าไม่ชอบหรือว่าอะไรยังไงก็ คอมเมนต์มาบอกหรือว่าคอมเมนต์ด่าตุ๊กมาใต้คลิปได้ค่ะสองอันเนี้ยสองหน่อเนี้ยเพื่อนๆคอยดูว่าตุ๊กจะได้ผลผลิตเยอะไหม โอเคไหมคะ การปลูกดอกไม้ที่ง่ายๆ ไม่ต้องมีอะไรมากมายนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ชมคลิป ขอบคุณนะคะ นี่คือผลผลิตที่ได้นะคะ เห็นไหม เนาะ โอเคค่ะมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดติดตามให้ตุ๊กด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรไม่ถูกใจยังไงก็เขียนด่ามาไว้ใต้คลิปค่ะ บ๊ายบายเพื่อนๆ